สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Hello English
Hello English พบกับพิธีกรคู่ขวัญอีกแล้วนะครับ กับคุณ rosie แล้วก็คุณแท็กนั่นเองครับ
<laughs>
จะใกล้ปีใหม่อยู่แล้ว เวลาเดินไวมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ตลอดทั้งปีมาเนี่ยแท็ก fail มากเลย
ทำไม
ทำอะไรก็ไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอัน
Oh, you still have a few days left.
เออ it's too late มากเหรอ
<laughs>
<laughs> เออ
Anyway, so what are your New Year's resolutions?
มันคืออะไร rosie
Oh, okay, so resolution แปลว่าความตั้งใจ แบบว่าปีใหม่นี้ถ้าตั้งใจจะทำอะไรดีๆบ้าง
อ๋อ โอ้ ไม่อยากจะคิดเลย
อืม
พอคิดไปทีไรเนี่ย พอทำไม่ได้เนี่ย มันก็ผิดหวังอ่ะ
อ๋อ
แต่ไหนๆ rosie ก็แนะนำมาขนาดนี้แล้ว ควรทำไหม
I'm sure you can think of something, or do you want me to give some ideas?
ปีใหม่นี้เนี่ย แท็กควรจะมี New Year's Resolution อะไรบ้าง
Okay, so first one, how about save some money?
ให้แท็กเก็บเงินเหรอ
ใช่
ทุกวันนี้เวลาเงินเดือนแท็กออกมา ไม่แน่ใจว่าเงินเดือนหรือเงินทอน แท็กใช้ไปก็ไม่พอแล้วเนี่ย จะเก็บยังไงล่ะ
Okay, fine. Okay, so if you don't like that one, how about lose some weight? ลดน้ำหนักไหม
นี่ว่าแท็กอ้วนเหรอ rosie
อ้าว
<laughs>
ไม่ใช่ก็บอกคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องลดน้ำหนักคนดีมาก
ทำไมอะ เรื่องนี้ข้ามไปดีกว่า มีเรื่องอื่นอีกไหม
How about make some new friends?
เออเป็นไอเดียที่ดีนะ หาเพื่อนใหม่แต่จะหาเพื่อนใหม่ไปทำไมอะ rosie
Oh, well, we spend so much time by ourselves, sitting on the BTS, sitting on the bus, sitting in cafes, playing on our phone, okay? But we don't actually talk to people around us.
ก็ดีเหมือนกันนะหาเพื่อนที่อยู่ข้างๆคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกันเผื่อนำเรื่องราวดีๆในชีวิตของคนอื่นเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลย ในเมื่อเนี่ยแท็ก makes new friend แล้วเนี่ย ต่อไปนี้แท็กก็ไม่ต้องเล่นมือถือเยอะๆอีกแล้วเนี่ยแท็กจะลดการใช้มือถือเนี่ยเราจะพูดว่ายังไงดีเหรอ
อ๋อ
rosie
Okay, so you can just say spend less time on your mobile phone.
ดีเลยจะได้ไม่สายตาเสียด้วย ขอถามเลยครับแท็กอยากอ่านหนังสือเยอะขึ้นต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง
Oh, okay, easy. So you can just say read more books.
โอเคแท็กสัญญากับ rosie เลย
Okay.
ให้มา 5-6 ข้อแท็กจะทำให้ได้เลย
Okay. ห้าข้อ
5%
ไม่ใช่
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาทวนดีกว่านะครับว่า New Year Resolution เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
Okay, so first one, save more money.
ออมเงินครับ
Lose some weight.
ลดน้ำหนัก
Make new friends.
ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆครับ
Spend less time on your mobile phone.
ใช้เวลาเล่นมือถือให้น้อยลงครับ
Read more books.
อ่านหนังสือให้มากขึ้นครับ และนี่คือ resolution ทั้งหมดที่ rosie แนะนำนะครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยในชีวิตเรานะครับยังมี resolution เนี่ยอีกมากมาย ออกกำลังกายท่องเที่ยวให้ทั่วโลก หรือจะทำอะไรดีๆ ให้กับชีวิตเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับสถานที่ดีๆ แห่งนี้นะครับ Park at สยามครับ ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆด้วยครับจากโปรพบกันใหม่นะครับ
Yay!
ครั้งหน้ากับรายการ Hello English สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ
English!
ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย วันนี้แท็กและ rosie นะครับ ต้องไปค้นหา resolution ใหม่ๆในชีวิตกันก่อน
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ